สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ Bobbi Brown Pro Artist
สวัสดีค่ะ พิมพ์ณัฐนันท์ Bobbi Brown Pro Artist ค่ะ
และนี่คือ Vitamin Enriched Smoothing Serum
Vitamin Enriched Face Base
Intensive Serum Radiant Primer
Soothing Cleansing Oil
และนี่คือ Vitamin Enriched Smoothing Serum เซรั่มเนื้อน้ำนม ที่จะช่วยทำให้ผิวของคุณนั้นดูอิ่มฟู ชุ่มชื้น และเปล่งปลั่งกระจ่างใส อัดแน่นด้วยสารบำรุงอาทิ Hydro Glow Food Complex ที่มีสารสกัดจากผลไม้ตระกูลฉ่ำน้ำ อาทิแตงโมและแอปเปิล และยังมีวิตามินซีและไนอาซินาไมด์เพื่อที่จะเตรียมผิวในการแต่งหน้าในขั้นตอนถัดไป ให้ใช้ควบคู่กันกับ Vitamin Enriched Face Base เพื่อผิวที่ดูอิ่มฟู และพร้อมที่จะแต่งหน้าในขั้นตอนถัดไปอย่างสมบูรณ์แบบ แนะนำเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์บำรุงและฟื้นฟูผิวอย่างล้ำลึก Vitamin Enriched Smoothing Serum ค่ะ
วันนี้พี่พิมพ์จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ Vitamin Enriched Face Base All in One Primer and Moisturizer ค่ะ เป็น Primer ที่ออกแบบมาทั้งบำรุงผิวด้วย แล้วก็เตรียมผิวก่อนแต่งหน้าได้ดีที่สุดค่ะ เขามีส่วนผสมของวิตามิน B C และ E ค่ะ ช่วยทำให้ผิวดูแข็งแรงกระจ่างใส แล้วก็ปกป้องมลภาวะด้วย เขาจะมีความชุ่มชื้นจาก hyaluronic acid แล้วก็ squalene นะคะ และให้ความเรียบรื่นจาก shea butter ค่ะ ลักษณะเขาจะเป็นเหมือน butter เหมือนเนยเลยค่ะ แต่เวลาเกลี่ยแล้วเขาจะแบบละลายเหมือนไอศครีมเลย จะทำให้ผิวรู้สึกสบายผิวแล้วก็อิ่มน้ำด้วย จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของเกรปฟรุตและดอกเจอราเนียมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใช้เนี่ยแนะนำให้นวดเบาๆบนใบหน้า ให้ทั่วหน้าเลยนะคะ การนวดเหมือนเราทำสปา at home ค่ะ แล้วก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ทำให้ผิวรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นอิ่มน้ำมากขึ้น พร้อมที่จะแต่งหน้าแล้วค่ะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ก่อนนอนก็ใช้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อเขาก็บอกแล้วคือ Vitamin Enriched Face Base All in One Primer and Moisturizer ค่ะ
Intensive Serum Radiant Primer เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สอง plus ค่ะ Primer ที่จะช่วยปลุกผิวของคุณให้ดูกระจ่างใส เปล่งปลั่งตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากโสมและถั่งเช่า ที่จะช่วย boost energy ของผิวคุณ ให้ดูเปล่งปลั่ง เป็น primer ที่เหมาะสำหรับคนที่สีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือคนที่มีปัญหาผิว drop หมองคล้ำไม่กระจ่างใส และยังมี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สอง plus ที่จะช่วยปกป้องคุณจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ด้วยค่ะ แนะนำวิธีการใช้ ไพรเมอร์เซรั่มค่ะ วอร์มที่หลังมือ แล้วนวดลงบนผิวหน้า โดยเริ่มจากกึ่งกลางของใบหน้า แล้วตามด้วยบริเวณ T-zone จากนั้นใช้แปรง Soft Focus เพื่อเกลี่ยเนื้อไพรเมอร์ให้กระจายตัว เพื่อผิวที่ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ จากนั้นตามด้วยรองพื้นได้เลยค่ะ
Soothing Cleansing Oil เป็น oil ทำความสะอาดผิวหน้าที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของ Bobbi Brown เลยค่ะ เป็นสูตรที่สามารถล้างเครื่องสำอาง ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาแก้มปากหรือว่ารองพื้นเนี่ยหมดในขั้นตอนเดียว และที่สำคัญนะคะ สามารถล้างเครื่องสำอางที่กันน้ำได้ด้วยค่ะ ด้วยประสิทธิภาพค่อนข้างสูงของเขาเนี่ยสามารถล้างและยังกักเก็บความชุ่มชื้น แต่ยังทำให้ผิวรู้สึกนุ่มสบายผิวด้วยค่ะ วิธีการใช้นะคะ กด cleansing oil สามถึงสี่ ปั๊ม ลงบนฝ่ามือที่แห้งสนิทค่ะ แล้วนำมานวดคลึงเบาๆทั่วใบหน้าค่ะ หลังจากนั้นใช้มือแตะน้ำสะอาดและนวดอีกครั้งหนึ่ง กลับไปนวดแล้วเนี่ย ออยจะแปรสภาพเป็นน้ำนมค่ะ แล้วก็สามารถชำระล้างดูดสิ่งสกปรกภายใต้ผิวเนี่ยออกมาได้อย่างสะอาดหมดจดเลยค่ะ และที่สำคัญเลยยังให้ผิวรู้สึกเนียนนุ่ม ชุ่มชื้นมีชีวิตชีวาค่ะ เพราะเขามีสารสกัดจากน้ำมันเมล็ด Meadow Foam น้ำมันสกัดจากต้นทามานู และน้ำมันจากดอกซือบากิค่ะ อีกทั้งยังช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นทำให้ผิวไม่แห้งตึงด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ